สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหน่วยล่างนะครับผมนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับมาดูในส่วนของสูตรและตัวเลขนะครับว่าได้เลขอะไรนะครับสูตรก็คือหลักร้อยนะครับ10บน10บน10บนนะครับ10บนนะครับแล้วก็8ของที่นะครับหลักร้อย10บน4ครั้งเลยนะครับ8ของที่หลักร้อย10บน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 8ของที่นะครับย้ำอีกครั้งใช้หลักร้อยนะครับแล้วก็10บนบวกกัน4ครั้งแล้วก็บวก8คงที่นะครับ16กันยานะครับก็จะเป็น เหลือ6กับ8นะครับนะเป็น14นะครับ4ดับมาที่7 4ดับอยู่1ตุลา8ดับมาที่9 8ดับอยู่16ตุลา8ดับมาที่0 8ดับอยู่1พฤศจิก1ดับมาที่2 1ดับอยู่แล้วก็16พฤศจิก4ดับ มาที่8 4ดับอยู่แล้วก็1ธันวาได้เลข8เป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับ8ดับหลักหน่วยล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ